สีแดงนะคะบำรุงสายตาด้วยวิตามิน A สูง
หรือจะเป็นกระป๋องสีเขียวรสเลมอนนั่นเอง
ค่ะบำรุงผิวพรรณด้วยวิตามินซี
ว้าวมากันเลยนะฮะยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านเลยนะฮะ
เปิดออกมาเป็น Ready ZAA หนึ่งกระป๋องอีกหนึ่งใบ
ใช่แล้วครับผมนะมาเลยครับผมผมรับประกันเลยว่าคูปองของเรานะ
โอ้โห
มีของรางวัลทุกใบจริงๆ
Ready ZAA สองกระป๋องจ้า
ใช่แล้วยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผมท่านไหนที่ต้องการเติมความซ่าให้กับร่างกายเติมความสดชื่นให้กับร่างกายนะแนะนำเลยครับผมทางด้านขวามือของผมนะฮะเป็น
ค่ะ
Ready ZAA นั่นเอง
โอ้โหนะคะเครื่องดื่มให้พลังงานแนวใหม่ผสมน้ำ
กระทิงแดง จี ทู
ค่ะ
มี จี
สีแดงนะคะบำรุงสายตาด้วยวิตามิน A สูง
หรือจะเป็นกระป๋องสีเขียวรสเลมอนนั่นเอง
ค่ะบำรุงผิวพรรณด้วยวิตามินซี
ว้าวมากันเลยนะฮะยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านเลยนะฮะ
เปิดออกมาเป็น Ready ZAA หนึ่งกระป๋องอีกหนึ่งใบ
ใช่แล้วครับผมนะมาเลยครับผมผมรับประกันเลยว่าคูปองของเรานะ
โอ้โห
มีของรางวัลทุกใบจริงๆ
Ready ZAA สองกระป๋องจ้า
ใช่แล้วยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผมท่านไหนที่ต้องการเติมความซ่าให้กับร่างกายเติมความสดชื่นให้กับร่างกายนะแนะนำเลยครับผมทางด้านขวามือของผมนะฮะเป็น
ค่ะ
Ready ZAA นั่นเอง
โอ้โหนะคะเครื่องดื่มให้พลังงานแนวใหม่ผสมน้ำ
กระทิงแดง จี ทู
ค่ะ
มี จี เซโน